สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทุกผู้ทุกคนครับ มื้อนี้มาอยู่กับพ่อจ่อยนะครับบรรยากาศครึมๆคือเก่านะพี่น้อง นะครับพายุก็ยังมันออกอยู่ฝนก็ได้ ตกมาได้4 มื้อแล้วพี่น้อง ตก4 มื้อละบ่มีแดดจักเทื่อ นะครับ พาพี่น้องมาเบิ่งงัวแม่ลูกสองโคมครับกับพ่อจ่อยครับราคาเบาๆมื้อนี้ อยู่บ้านสหกรณ์นิคมตำบลนาหว้าอำเภอปทุมราชวงศาจังหวัดอำนาจเจริญครับ เป็นงัวแม่ลูกลูกตัวแม่ทั้งสองโคม เอาราคาเบาๆพี่น้องนะครับ นี่ครับโคมแรกต้อนหน้าพี่น้องนี่ครับ เป็นงัวแม่ลูกลูกตัวแม่นะครับลูกสาวนะครับสดใสครับงัวโคมนี่แม่ผสมเรียบร้อยนะครับมีใบมีหลอดครบ โคมนี่พ่อจ่อยเพิ่นเปิดไว้ 46,000 ต่อรองได้นะครับ 46,000 ต่อรองได้ครับ ขนอาจจะยึงแน่ สีงามอยู่ดอกพี่น้องตอนขนยึงหนาว หนาวนะพอเนาะ งัวเคยดูกับ2ตัวครับร่วมตีพี่น้องนะครับแม่เพิ่นงัวไทยกลางถ่ายสูง127บวกลบครับ เคยไปดูกับ2ตัวตัวนี้แหละนี่ตัวนี้ครับพี่น้อง ลูกเพิ่นวัย3 เดือนนะครับตอนนี้แม่เพิ่นผสมเรียบร้อยครับผสมเจ้าปีศาจแดง มีใบมีหลอดครบเลยพี่น้องครับลมกระแห้งโอ้ยฝนก็เลย นี่ครับผสมเจ้าปีศาจแดงมามีใบมีหลอดครบ สมเมื่อวานพี่น้องครับนี่ สมเมื่อวานมันวันที่2 พฤษภาคม 2565ให้บ่าวตึงมาสมให้ครับ แม่เพิ่นเป็นสัตว์พี่น้องเอ้ย โคมลูกโคมเต่าชัดเจนเลย เป็นงัวเครื่องดำทั้งแม่ทั้งลูกครับโคมนี่ 46,000 นะครับ สดใสแต่ว่าบ่มีแดดก็เลยบ่ใส <laughs> ขนอาจสิยังแน่ลูกเพิ่นหนาพี่น้องครับลำโตยาวลูกสาววัย3 เดือนเป็นบรามันลูกผสมครับ เพศสีดำพ่วงหางสีดำนะครับ นี่ลูกสาว เพศสีดำพ่วงหางสีดำครับหนา อ้วนเนื้อหนังดีลูกสาวเพิ่นมุก แสดงว่าแม่เพิ่นให้นมเลยค่อนข้างจะดี อุ้ยลมพี่น้องเอ้ย ไม่มันอาจสิล่มเขาไม่นะพี่น้องครับกราบขออภัยโคมแรก 46,000 ครับประกันค่าทกค่าถอน ส่วงสุดส่วงจมนะครับทั้งแม่ทั้งลูกเลย ลูกเพิ่นจมูกสีดำนะครับ หนังหนาพี่น้องตั้ง นะครับ สีแดงงามแม่เพิ่น
นมไข่ตลอดนมมันดีละ
นมไข่ตลอดพ่อจ่อยเพิ่นว่าครับขวัญจับหมองนางทับ นมสีเต่าครับมีติง2ติง กับติงหนึ่งเป็น3ติงติงหน่อย ติงหน่อยติงหนึ่งเป็น3ติงนะครับ เพศสีดำพ่วงหางสีดำ นมสีเต่ามีติงครับติง2ติงเติบติงหน่อยอีกติงหนึ่งเป็น3ติงพี่น้อง เอาราคา 46,000 กินเก่ง
เก่ง
เบิ่งสังเกตจากท้องเพิ่นพี่น้องเห็นบ่ท้องฝั่งซ้ายสวงหญ้าเพิ่นเต็มเลย มาเช้านี่บกกากๆบ่ได้กิน <laughs> ฝนตก
ฝนตกมันออก
กินเก่งเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งสวงสังเกตสวงเพิ่น สดใสครับโคมนี่ 46,000 ต่อรองได้ลูกสาวพี่น้องงามๆลูกเพิ่นหนาพุ่นหนังหนาคือหยังนี่ กำลังเลียลูกอยู่ แม่เพิ่นถ่ายสูง127บวกลบครับเคยมีลูกละ2ตัวรวมตัวละ ตัวที่3ในท้องสมให้เรียบร้อยพี่น้องเอาไปรุ่นเอานะครับ กีบเล็บงามนะครับนมบวมตลอดพี่น้องเห็นว่านมทำนมดี
บวมตลอด ลูกมากินข้าวเดียวกับบวม
นมสีดำ
แต่ว่าลูกเพิ่นหมก
จังมาลูกเพิ่นมกกันล่ะ
นุ่มหลาย
นี่ครับสีงามสดใสครับคนนินเหียน โคมแหลก 46,000 ครับพี่น้องครับเอา ผู้ใดกำลังมองหางัวแม่ลูกตัวแม่พี่น้องบ่ผิดหวังโคมนี่ ได้ไป2โต2แม่เข้าคอก แม่เพิ่นกระสมเรียบร้อยพี่น้องนี่ ลูกบ่ห่างแน่นอนนะพ่อจอย <laughs> ลูกที่เติบพี่น้องเอ้ยลูกวัย3 เดือนขึ้นแล้วแม่ ผสมหลอดให้พร้อมเอา ให้บ่าวตึงผสมให้ว่านนี่ ขึ้นชัดเจนแห้งงัวตีพี่น้องนะครับ 46,000 ครับงัวลูก2ถ้าติดกับลูก3ในท้องไปเลย นะครับ ประกันตำนี้ขาทกขาถอนส่งสุดส่งจมคือเก่าพี่น้อง ลูกเพิ่นกันหนาอ้วนพี่น้อง นี่ครับบามันดูผสมเป็นตะแพงขึ้นอย่างนี้ อีหล่าปุ้ยต่างคนนะพี่น้อง <laughs> ต่างคนหนังหนาอย่างเลยเมืองต่างพูน
เอาหางใหญ่
เงาหางใหญ่ๆเลยลูกตาหลังกว้างๆครับขวัญจับหมองนางทับลูกสาวเพิ่น เป็นตาแพง เอาไป2โตพี่น้องครับง้อแม่ลูกตัวแม่ราคา จัดพิเศษพี่น้อง 46,000 ครับต่อรองได้ ลูกงามแม่งามครับ พูนเลี้ยลูกอยู่ หนาตับเลยลูกเพิ่นครับตาหลังกว้างๆนะพี่น้อง ตรงหูฝั่งขวาแม่เพิ่นน้อยหนึ่งเนาะแป๊ดน้อยหนึ่งเดี๋ยวเบิ่งฝั่งขวาของงัวเห็นบ่ตรงปลายน้อยเดียวซ้ำเครื่องเหรียญบาท นิดเดียวบ่หลายพี่น้องเห็นบ่ข้างขวา อ่ะจมูกสีดำครับบ่ฉีกบ่แบง สำหรับ แม่เพิ่นนะครับ โคมนี่ 46,000 ครับราคาห้องต่อรองได้นะ งัวโคมแหลก ของเชือกตะวันให้ลูกเพิ่น
เก่งก็เสียรถก็ต้องเสีย
นี่ครับพี่น้องน่าสนใจ แม่ก็งามลูกก็งามครับลูกตัวแม่พร้อม ต่อไปไปเบิ่งงัวแม่ลูกโคมที่2พอจอยบัดนี้ลูกตัวแม่คือกัน แห่งงามกว่าเก่าบัดนี้ครับ อ่ะปล่อยเพิ่นกินหญ้าซะตัวนี้ พี่น้องครับเบิ่งงัวโคมที่2นะครับเป็นงัวแม่ลูกลูกตัวแม่ นะครับ ลูกใหญ่สิซ้ำแม่แล้วพี่น้อง โคมนี่นะครับ งัวลูกแหลกเนาะพ่อจอยเนาะ งัวลูกแหลกน่าสนใจพี่น้องโคมนี่ เปิดในราคาครับโคมนี่ครับ 57,000 ครับพี่น้องครับ 57,000 ต่อรองได้ นะครับเป็นงัวแม่ลูกลูกตัวแม่ครับนี่ลูกวัย 6-7 เดือนละ ลูกก็มีราคาของมันนะพี่น้อง 57,000 ครับต่อรองได้เป็นงัวแม่ลูกลูกตัวแม่ลูกแหลกครับงัวลูกแหลกเนาะพ่อจอยเนาะ งัวลูกแหลก นะครับแม่เพิ่นเป็นงัวบรามันดูผสม ลมมา ท้ายสูง127บวกลบครับลมอาทิแห้งนะพี่น้อง ท้ายสูง127บวกลบครับ แม่เพิ่น ลูกกานาสิ125แล้วพี่น้อง ลูกเขาเจ้าสมบามันใหญ่มากนะครับ124บ่
จังว่าจะว่า24 25นี่ละวะ
ใกล้เคียง
มีใจเชื่อ
โคมนี่พี่น้องครับน่าสนใจแห้ง57,000ครับราคาห้องถือตัวละ20,000กว่าบาท ตีมันลูกกะ ลูกมันก็ขายกับ30,000นะ <laughs> แม่ก็จะเหลือเท่าไหร่เหลือเท่า7บ่ คือบ่แยกเด้อพี่น้องครับบ่แยกเอาไว้นำกัน ตีง่ายๆคือลูกมัน30,000แม่มัน27เป็น57,000นี่คือราคายังต่อรองได้นะพ่อจอยเนาะ ยังต่อรองได้อีกพี่น้องครับยังต่อรองได้อีกถือตัวละ20,000กว่าบาท นะครับ เป็นงัวแม่ลูกตัวแม่ลูกแรกพร้อมพี่น้องลูกงามนี่ลูกเป็นบรามันลูกผสมเครื่องดำทั้งแม่ทั้งลูก นะครับกินเก่งพร้อม ลูกยังกินนมอยู่เลยพี่น้องครับลูกยังกินนมยังดูดนมอยู่ ยังดูดนมอยู่ชัดเจนเป็นแม่ลูกกันชัดเจนครับลูกวัย 6-7 เดือนนั่นแหละ สถานะแม่เพิ่นผสมหรือยังบ่แน่ใจพอจอยบ่แน่ใจครับ เพิ่นซื้อมาเขาเจ้าคือกันซื้อเขาเจ้ามาคือกันบ่ผิด57,000ครับ2ตัวนี่พี่น้องแม่เพิ่นถ่ายสูง120 27บวกลบ นะครับเพศสีดำพ่วงหางสีดำครับนี่ไซส์ดี <laughs> มันยัน
ฝนมันหยัง
ขนอาจจะยึงแน่พี่น้องครับ มันครึ้มมันหนาวลมเย็นเย็นพี่น้อง
โลกแห้งเนาะ
แม่เพิ่นขนเหี่ยนดีพี่น้องครับงามอยู่ดอกสดใสเพิ่งถ่ายใส่กันรถแม่กับลูก เพศสีดำพ่วงหางสีดำทั้งแม่ทั้งลูก นะครับ เบิ่งต่อพี่น้องเมื่อกี้ลมแห้งไหล ปวดไหม้เดียว นะครับอ่ะ นี่ครับลูกสาวพี่น้องวัย 6-7 เดือนยังกินนมแม่อยู่ เพศสีดำพ่วงหางสีดำนะครับ นมจักเต่าจะเห็นบ่เนาะมันนมสีเต่า นี่ครับโคมนี่57,000ครับพี่น้อง ต่อรองได้ นี่ครับพี่น้องครับลูกเพิ่นงามสีแดงงามคือแม่ล่ะ เป็นบรามันลูกผสมนะครับหูไปทางบรามันเขาเห็นบ่พี่น้องหน้าโหนกงามลูกสาว กีบเล็บงามครับประกันตำนี้ขาทกขาถอนส่งสู้จมคือเก่า แดดกับบ่มีพี่น้องเอ้ยเบิ่งมานํกัน นี่เพจสีดำปึดเลยนะครับ โคนหางเปครับพี่น้องครับงามตัดหลัง ถือตัวละ20,000กว่าบาท พี่น้องเอ้ย กับพอจอยจัดมาให้พี่น้อง นี่57,000ครับต่อรองได้ตีลูกมัน30,000แม่มัน27หรือถือตัวละ27,500ก็ได้ยังต่อรองได้อยู่พี่น้องเอาบอกยังไง ถือตัวละ20,000เท่าไหร่พอจอย 28,500ป่ะ
เออ28,500
ยังต่อรองได้เด้อพี่น้องครับต่อรองได้ ต่อรองได้ โคมนี่น่าสนใจง่วงแม่งลูกแรกครับพี่น้องกินนมอยู่เด้อยังกินนมนี่ยังกินนมอยู่ คันซื้อไปแล้วมันบ่กินนมเอามาคืนพี่จ่ารถพี่จ่าที่เอาแกรถ <laughs> จ้างรถไปเอามาคืนรถพี่น้อง นะครับบ่แม่นเอาลูกตัวอื่นมาสวมเบายังกินนมแม่อยู่ นะครับ ลูกตัวแม่ลูกวัย 6-7 เดือนนี่แหละ ส่วนแม่ผสมยังบ่รู้เนาะพ่อจอยเนาะ ขวัญจับหมองนางทับแม่เพิ่นครับนมสีเต่ากีบเล็บงามประกันตำหนิทั้งแม่ทั้งลูก มายืนเทียมกันงามตระบัดนี่ แม่มันถ่ายสูง127บวกลบครับ ลูกเพิ่นก็พระเจ้าสมไหนสมพอพันใหญ่มา <laughs> สิสูงซ้ำแม่ได้พี่น้อง
สูงส่ำแม่
จังหน่อยถ่วมหัวแม่จังหน่อยครับพี่น้องนี่จังหน่อยถ่วมหัวแม่ ขวัญจับหมองนะครับงาม ลำคิงมันงามลูกเพิ่นมาพุ่น พี่น้อง ลูกกินนมแม่แม่กับบ่อ้วนปานใดจังเจ้าของเก่าก็จังได๋เนาะกินเก่งเนาะหัวพ่อจ่อย
เรื่องเต็มพอละ
สวงเต็มพอๆแต่ว่าสวงน้ำยังมันมี เพราะหยังอากาศมันหนาวงัวบ่ค่อยกินน้ำ
บ่กินน้ำ
<laughs> นี่ฝั่งขวาคือสวงน้ำเพิ่น
ทางที่เต็มเลย
ทางผุนเต็มแล้วทั้งสวงหญ้าเพิ่นนะครับ เอาไปเลี้ยงเอาพี่น้องครับสองตัวนี้ งัวแม่ลูกลูกตัวแม่57,000ครับ ต่อรองได้เด้อเบิ่งถ่าย ยังมันอ้วนปานใดดอกพี่น้องแต่ว่าอีบ่โดนดอกกินเก่ง
มาตรการก็ดอก
งัวกลางๆบ่อ้วนครับบ่ถือว่าจ่อยแห้งยังสดอยู่เนาะงัวลูกแรก เบิ่งสวงหญ้าโลดพี่น้องคุณเห็นบ่
เต็มเลย
ขนาดฝนตกก็นี่ฝั่งซ้ายมาเต็มเลย บ่โดนคือ <laughs> บ่เห็นโครงกระดูกเลยพี่น้องฝั่งซ้าย ยังมาเศร้ามาเนี่ยโอ้ยบ่ได้กินหญ้าซ้อม <laughs> โคมที่2พี่น้องครับ57,000ต่อรองได้กับพ่อจอยนะครับ มื้อนี้ก็มาทายงัวให้พ่อจอยครับงัวเพิ่นหลายๆ พูดเต็มทุ่งนาอยู่พี่น้องนะครับ จัดโตมงามให้พี่น้องเบิ่งนำกันแดดกาสิบ่มี เบิ่งมานํกันนะครับ นะ สำหรับคลิปนี้มีมาฝากพี่น้อง2โคม นะครับสนใจโคมใดก็โทรมาสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับอยู่บ้านสหกรณ์นิคมตำบลนาหว้าอำเภอปทุมราชจังหวัดอำนาจเจริญครับ ฝนกสิมาแล้วพี่น้องเลย <laughs> สำหรับคลิปนี้พี่จ่าขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับผม